ฮัลโหลทุกคนตอนนี้มะม่วงอยู่ที่ Thai Festival in Nagoya นะครับ <laughs> นะครับมะม่วงเป็นพิธีกรนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับมีเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผม เพราะฉะนั้นมะม่วงก็เริ่มไลฟ์สดจาก Thai Festival สวัสดีครับสวัสดีครับกินข้าวเร็วๆยังครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก เย้ดีใจมากเลย ขอบคุณมากครับ
このボランティア先生です。
อ๋อ タイ語のボランティアの先生で
日本人ね。
あ、คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น
これ
คนญี่ปุ่นこれタイ人。 <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ถ่ายรูป
ได้ครับได้ครับมามามา
หนึ่งสองสาม
เย
เอาใหม้่ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับสนุกไหมครับสนุกไหม
Facebook で見てます。
ありがとうございます。あ、日本人の方でした。
はい。
<laughs> ありがとうございます。โอเคป่ะสวัสดีครับได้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 มามาครับถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณนะ <laughs> น่ารักมากเลย <laughs> โอเคปะไปต่อไปต่ออ่ะดูบรรยากาศกันดีกว่าทุกคนได้ยินเสียงชัดไหมนี่เลยทุกคน Thai Festival นาโกย่าแบบนี้เลยนะอุ้ยอุ้ยเห็นอยู่ไหมคนเยอะมากเลยทุกคนคนเยอะกว่าที่คิดเลยนะทุกคนแบบนี้นี่เองนี่สุดยอดมากเลยสุดยอดมากเห็นปะเห็นอยู่ไหมเห็นอยู่ไหมก็คือมีโอเคแนะนำแนะนำเรื่อยๆดีกว่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นบูธขายผักสดผลไม้อะไรต่างๆนะครับทุกคนดูสิอ่ะเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่าอ่ามีอะไรบ้างมีอ๋อนี่พาโลนะครับทุกคนต้มยำกุ้งอันนี้น้ำจิ้มอะไรอ่ะอันนี้น้ำจิ้มอะไรอ่ะโอ้ยน้ำจิ้มแม่ปลามงอือหือสุดยอดมากเลยดูสิดูสิอือหือเฮ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ chili paste อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้นะครับอือหือแบบนี้นี่เองอ่ะต่อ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 นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อ่ะได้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 มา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 
พี่เซลฟี่
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันมามามา
ไปเข้าไป
มามามาเร็วมาแล้วมาแล้ว
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวจริงเหรอมาก
ไปไปไป
ตัวจริงน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับโอ้โห โอ้โหปากหวานปากหวานごめんなさいごめんなさいสุดยอดสุดยอดกินข้าวเร็วหรือยังครับ
กินแล้ว
กินแล้วกินอะไรมา
กินผัดไทย
ผัดไทยอร่อยไหม สัมภาษณ์อยู่ วันนี้ร้อนนะกินน้ำเยอะๆกินเบียร์เยอะๆอย่าโตไว
คนนี้เลย
อย่าโตอย่าโตไวๆนะอย่าโตไวๆนะ ได้ครับได้ครับได้ครับ อามาครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับ ได้ได้ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก คนดีเหรอคนดีจ้า คนดีจ้า
ไม่ยืนตรงไหน
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นักเรียนดูน่ารักไหม
ชุดนักเรียนน่ารักเฮ้ยน่ารักมากเลย สู้ๆนะวันนี้วันนี้ร้อนมาก
ร้อนมาก
กินน้ำเยอะๆจะโตไวๆ โอเคไปไปต่อดีกว่า นะครับเฮ้ยร้านนี้ พนักงานใส่ชุดสวยมากเลยใส่ชุดสวย นี่ อันนี้มีขายอะไรอ่ะคิดว่าหมูปิ้งนะคิดว่าหมูปิ้ง อะไรต่างๆเฮ้ยทุกคนมีขายมะม่วงด้วยนี่ถ้าจะเราก็ต้องร้านนี้เนาะมะม่วง มีขายทุเรียนด้วยโอ้โห โลละสองพันห้าร้อยเยนโลละสองพันห้าร้อยเยน มะม่วงไม่ใช่ทุเรียนหนึ่งโลสองพันห้าร้อยเยนนี้ก็คือราคาถูกหรือแพงพิมพ์คอมเมนต์มาให้หน่อยได้ไหม อุ๊บ แบบนี้นี่เองทุกคนดูสิมีข้าวเหนียวทุเรียนด้วย <laughs> มีข้าวเหนียวทุเรียนเจ็ดร้อยเยนนะครับโอ้แม่เจ้าดูสิทุกคนมีคนมาซื้ออาหารไทยเยอะขนาดนี้ ดีใจมากเลยดีใจมากเลยอ่ะเดินต่อเดินต่ออันนี้ก็คือบูธของท่านทูตเลยนะสถานทูตเลยนะ
สถานทูต
บูธสถานทูตอันนี้อ่ะสถานทูตนี้อ่ากำลัง
สัมภาษณ์เลยครับ
อันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับบูธอะไรครับ
บูธสถานทูตนะครับวันนี้เนี่ยเรามาจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับเอ้ยนี่ภาษาไทยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
นิทรรศการเกี่ยวกับธุรกิจเศรษฐกิจ บี ซี จี นี่นี่ บี ซี จี
บี ซี จี คืออะไรครับ
บี ซี จี นี่เลยครับ B ก็คือ
ครับ
Bio Economic
ครับผม
Circular Economy
อ่าฮะ
แล้วก็ Green Economy มาพูดง่ายๆก็เหมือนกับเอส
อ๋อ
ดี จี ที่ที่ญี่ปุ่นเนาะ
นี้เอ
ที่แบบว่าอะไรอย่างพวกเกี่ยวกับธุรกิจไอเพื่อความยั่งยืน
ง อ๋อ
แล้วก็ยังไงล่ะ พวกรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ย
รีไซเคิลอะไรอย่างนี้
ดีต่อสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ดีต่อเศรษฐกิจด้วย
ใช่ ใช่แล้ว
เช่นเช่นมีอะไรบ้าง
อย่างเช่นอ่า อย่างเช่น อันนี้ครับ เป็นกระเป๋าที่ทำแบบว่าจากใบไม้
อ๋อ
ทำกระเป๋าที่ทำจากใบไม้ หรือว่า
ใบไม้
พวกแก้วน้ำที่ทำจากเอ่อรีไซเคิล
อ๋ออันนี้ทำจากรีไซเคิลเลย
พลาสติกรีไซเคิล ใช่ แล้วมีนี่อ่ากาแฟ
กาแฟโดยทุนด้วยโอ้ชอบชอบชอบ
กาแฟใช่ดอยตุง มีขายที่คาวดี้ด้วยนะคาโรดิ
อ๋อแล้วก็มีอันนี้ใช่ไหมมาเลนด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ แมลง
กินได้ปะ
คุณมะม่วงมามาทานไหมเราทานหน่อยทานมะม่วง
อันนี้ใช่ไหมอ่ะ อันนี้คุกกี้
คุกกี้ที่ทำจาก อ่า
อ่ะมา
โคโรกิ powder
อ่ะ คุกกี้มาจากโคโรกิภาษาภาษาภาษาไทยเรียกอะไรนะ
ไทย จิ้งหรีด
จิ้งหรีด
อ่าจิ้งหรีด
คุกกี้จิ้งหรีด
ใช่ใช่คุกกี้จิ้งหรีด
อ่ะมา อ่ะอันเดียวก็พออันเดียวก็พอ
อันเดียวพอ
อันนี้มากินแล้วนะทุกคนคุกกี้จิ้งหรีดรสชาติจะเป็นไงบ้าง
มีหลายรส อันเนี้ยรสอามามิโซะ
อืม อร่อยนะ
อ๋อจริงเหรอครับ
อร่อยอืมอร่อยอร่อยกินได้
ขอบคุณครับ ผมผมติดด้วยนะ โอ้สวัสดีคร
นี่สัวัสดีครับ
บโอ้ยคนดูเดี๋ยวต้องร้อย
สู้ๆนะสู้ๆนะ
ขอบคุณร้อยสี่สิบห้าขอบคุณครับ
อ่ะโอเคไปต่อไปต่อขอบคุณมากสู้ๆนะครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากถ่ายรูป
ได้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 มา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 ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ได้ใช่ไหมคะ ถ่ายได้นะคะ ชุดสวยมากเลยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณมาก
โอ้โหน่ารักที่สุดค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอาเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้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 ครับ
อ่านี่นี่กำลังไลฟ์อยู่ด้วย
นี่ อี
ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณสู้ๆนะครับ
ครับ
อ่ะไปต่อครับทุกคน <laughs> มีเวลาอีกแค่ประมาณสิบนาทีเลย เวลาพักผ่อนขนาดนี้ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามาเมื่อบอกว่านะครับ ระหว่างเวทีกับเวทีนะครับมีเวลาพักประมาณ อ่าสิบห้านาทีเดี๋ยว มาเมื่อจะพูดคุยทุกอย่างนะครับผมอ่าทุกเวลานะครับผมเขาเลยมาเมื่อก็จะรีบหน่อยนะครับผม อ่ะโทรไปแล้วก็อ่ะมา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  วุ๊บ อะไรวะ นี่ก็คือร้านนวดนะครับผม นี่สิบห้านาทีสองพันเยนนะครับผมทุกคนดูสิของญี่ปุ่นมา นวดไทยเยอะมากเลย แล้วก็ข้างซ้ายนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านู่นนี่นู่นนี่นะครับ สุดยอดสุดยอด มะม่วงกำลังไผ่สือไผ่เสืออาหารนะครับทุกคนหิวข้าวมากเลยหิวข้าวมากเลยดูสิทุกคนโอ้มีคนมานวดเยอะมากเลยอ่ะ สุดยอดมากสุดยอดมาก ดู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 ทุกคน โอ้ย เก่งมากเก่งมาก โทษนะครับโทษนะครับ อันนี้คิดว่าต้องรอคิวนะครับทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ โอเคป่ะ นี่ทุกคนดูสิข้างหน้ามี แบบนี้ เสื้ออะไรดีนะอันนี้แกงเขียวหวานข้าวกะเพรา อันนี้ก็จะมีผัดไทยไส้กรอกหมูปิ้ง ไก่ย่าง แล้วก็น้ำแกงใส่โอ้ยอันนี้น่ากินมากเลยโลวันนี้โลมากอยากจะกินแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ข้าวกะเพราแล้วก็ไก่ทอดนะครับ อืมจะกินอะไรดีนะสวัสดีโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ น่ากินมากคอเนี้ยคอเนี้ยถ่ายคอเนี้ยถ่ายโอ้ใหญ่มาก
พี่มะม่วงสั่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใหญ่มากโอ้แม่เจ้า
โอ้แม่เจ้า
อันนี้รสรสมะม่วงใช่ไหมครับ
มะม่วง
รสรสมะม่วงใช่ไหมครับ
ต้อง
จะเค็มเค็มเพี้ยวเพี้ยวนะ
รสรสไหนอร่อยกว่าครับ
นี่แน่นอนหวานกว่าแน่นอนเลยนะ
มองกันแน่นอนเลย
โอเคโอเค
มะม่วงมะม่วงตังร้อนไหม
ร้อนร้อนช่อหอ
ร้อนช่อหอ
ช่อ
ร้อนอ๋อ
อ่า ต้องคิดใช่ไหมช่อหออะไรวะ โอเคกิน
ร้อนโทบีโทบี
ใช่
ร้อนห่อ
ใช่กินเยอะๆนะจะโตไวๆ
อ่า อ่า ขอบคุณครับ
ไม่ใช่แนวตั้นนะ
YouTube いつも見てます。
あ、ありがとうございます。ありがとうございます。日本人の方。
一緒一緒に撮ってもらっていいです
あ、ぜひぜひ、ありがとうございます。
か？はい、昨日もライブ配信見てました。
あ、本当ですか。ありがとうございます。めちゃくちゃ嬉しい。ありがとうございます。
はい、じゃあ、หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
カウント長めということでね。
オッケー。
オッケーオッケーオッケールパオ。
ありがとうございます。
オーケー。あ、ちょっとお話じゃあ伺ってもいいですか？
あ、もちろんです。
いいですか？はい、お名前お願いします。
あ、吉田です。
吉田さん、
はい。
えっと、タイ、タイにはどういった関わりを？
タイ昔住んでまし
あ、昔住んでました。
た。はい。
เขาคืออยู่ที่ประเทศไทยประเทศไทยด้วยどのくらい住んでたんですか？
ハッピーครับ
ห้าปีอ่ะงั้นก็พูดไทยได้แล้วใช่ไหมครับโอเคโอเคโอเคงั้นไม่ผมผมผมจะไม่แปลนะครับ吉田さんพูดภาษาไทยหมดดีกว่านะครับ
ได้นี่หน่อยได้นี่หน่อยนี่หน่อย
โอเคคืออยู่ที่ไทยอยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ได้ ใช่ครับ
แล้วห้าปีที่ ที่ผ่านมานี้ก็คือทำอะไรมาก็ที่ไทย ทำ
เรียนภาษาไทย
เรียนภาษาไทย
ใช่
ห้าปีเลยเหรอครับ
นอนหนึ่งปี
หนึ่งปีเรียนภาษา
แล้วก็ทำงานด้วย
แล้วทำงานสี่ปีทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ใช่ใช่ครับ สอนภาษาญี่ปุ่นครับ
สอนภาษาญี่ปุ่นในในมหาลัยเหรอครับ
ใช่ มา อ่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนโรงเรียน
โรงเรียน
มหาวิทยาลัย
มหาลัย
えーっとね
ศรีนครินทรวิโรฒ
ศรีนครินทร์じゃない。あそこ。
ในกรุงเทพ
違う。
違う。
なんだっけ。
どこ？
あの
เขาเป็นอาจารย์สอนภาษาญี่ปุ่นให้กับคนไทยในมหาลัยที่อยู่ไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพศิลปากรじゃない
ใช่ じゃない。えーっとね、
ขอนแก่น
ขอนแก่นじゃない。
เชียงใหม่
เชียงใหม่じゃない。กรุงเทพ
の近く
の近くの、うんとね、
どこだろうทุกคนรู้ไหมครับอยู่ไหน <laughs> まあとにかく先生を先生をしてたというねเคยสอนภาษาญี่ปุ่น
ちょっと待って、はい、そうそうそう。ใช่
ให้กับคนไทยงั้นก็อยากรู้ว่าเอ่อประโยคไวยากรณ์ดีกว่าไวยากรณ์ไหนคนไทยผิดบ่อย
ใช่ うーん。
タイ人がよく間違う日本語。
日本語は、
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
あーอะไรนะครับ
何かありますか？
よく間違う日本語は、
よく間違うとか、よくここつまずくなとか。
うーん難しいは接続詞。
接続詞、あーคำเชื่อมนะครับผมคนไทยเข้าใจยากใช่ไหมนี่เข้าใจมากเลยเนาะคนญี่ปุ่นก็ผิดเหมือนกัน
うん、うん、うん、
<laughs> で今は日本に住まれていると。
そうです。
โอเคแล้วเขานะตอนนี้กลับมาที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ
ใช่ ตอนนี้ทำงานที่บริษัททัวร์
บริษัททัวร์
อืม
หมายความว่าถ้าคนไทยเนี่ยมาเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวที่นาโกย่าติดต่อได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ติดต่อติดต่อที่ไหนครับ ไลน์ Instagram
อินสตาไม่มี私
あ、どうやって連絡すればいいですか？タイ人の子が旅行してる。
<laughs> ライン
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 ラインラインラインはどうやったらわかる？なんか連絡、なんかメールとかメールとか。
メールあります。
メールあります。
はい。
えっと、じゃあメールは後でこのライブのところに書き込んどいてください。
わかりました。
わかりました。
はい。
งั้นก็ทุกคนนะครับเขาจะเขียนอีเมล
ใช่ครับ
ในช่องคอมเมนต์ของไลฟ์นี้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวถ้าใครสนใจมาอยากจะมาเที่ยวที่นาโกย่าเนี่ยติดต่อนั้นได้เลยนะครับありがとうございます
ใช่ ครับ ครับ ありがとうございました。
สบายเลยเนาะเขาพูดไทยได้เลยนะครับ สบายมากเลย
ขอบคุณครับ
ありがとうございますขอบคุณครับありがとうございますありがとうございます本当すいませんね突然。ありがとうございますありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。ทุกคนคิดว่า
ありがとうございました。
<laughs> คิดได้ครับได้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 ครับได้ครับ มาครับ
ขออนุญาตหน่อยครับ
เย้โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะโอเคทุกคนกลับที่เวทีดีกว่า เพราะว่าต้องรอคิว แต่ว่าเวลาพักผ่อนได้อีกประมาณแค่ห้านาทีเท่านั้นเลย <laughs> มะม่วงก็ขอโทษนะครับมะม่วงก็ต้องรีบกลับไปที่เวที <laughs> อ่ะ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 เดี๋ยวปะชมบรรยากาศชมบรรยากาศด้วยกันนะครับทุกคนอ่ะแป๊บหนึ่งนะ นี่ทุกคนอีกอีกเรียกกันนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับของของของ อ่าครั้งนี้นะครับที่ที่จัดทางงานนะครับผมทุกคนดูสิดูสิคนเยอะมากขนาดนี้โอ้ยไม่เห็นเนาะโทษทีโทษทีเอ้ยแบบนี้เลยทุกคนสุดยอดมาก เห็นไหมทุกคนมีคนรอคิว ในการเสือห่างเยอะมากขนาดนี้โอเมเจ้าเลยนะครับโอเมเจ้าเลย สุดยอดนี่ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขายดีขายดีไหม ขายดีโอ้โหสาวสาวบอกว่าขายดี สู้ๆนะเดี๋ยวกลับกลับที่เวทีแล้วบ๊ายบาย นี่โอเคไป <laughs> ทุกคนเป็นไงบ้างไทยเฟสนาโกย่านี้สุดยอดมากเลยเนาะ อ่ะตอนนี้นะครับทุกคนเวลาญี่ปุ่นโอ้ทุกคนดูสิอ่ะดูตุกตุกดีกว่า ตุกตุกนี้ทุกคนก็คือถ่ายรูปได้ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญนี้เขาขายอยู่นะครับหนึ่งล้านสามสามสิบแปด หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเยนหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเยนนะครับผมถ้าจะเป็นไทยก็จะประมาณสี่แสน สี่แสนเยนนะครับผม <laughs> ขายอยู่นะครับสวัสดีครับนี่ก็คือเนี่ยเห็นไหมเสื้อผ้าอะไรต่างๆนี้ น่ารักมากเลยเนาะน่ารักมากเลยนะครับในนาคาแค่หนึ่งพันเยนนะถูกมากเลย นะครับ นี่แล้วก็อันนี้ก็คือข้างหน้าก็จะเป็นเวทีนะครับผม นี่เวทีมาม่าเดี๋ยวจะกลับไปที่เวทีแล้วนะครับผมนี่อ่ะดูเวทีด้วยกัน โอ้โห ดูสิทุกคน ชอบชอบชอบ นี่ก็คือบรรยากาศบรรยากาศเลยทุกคนบรรยากาศ อ่ะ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 กลับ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 ดีกว่า คนเยอะมากเลยทุกคน สุดยอดมาก อ่ะ จะให้ดูเบื้องหลังของเวทีดีกว่าเนอะทุกคน
それはあるんだよ。
ไหนไหนก็ได้ไหนเนาะก็คือทุกคนเนี่ยชมบรรยากาศข้างหน้าได้ใช่ไหมแต่ว่าไม่สามารถชม บรรยากาศ หลังเวทีใช่ไหมครับ อันนี้ทุกคนดูสิอันนี้ก็คือเรียกอะไรนะครับบูธบูธของคน Thai Festival นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียกอะไรอ่ะ ถ้าใครอยากจะจับฉลากนี้ ก็สมัครจากนี้ได้เลย อ่ะเข้าไป อ่ะกลับไปที่บ้านผม <laughs> นี่ก็คือเบื้องหลังของเวทีจ้าทุกคน นี่ ทุกคนเป็นแบบนี้เลยอันนี้ก็คือเบื้องหลังเบื้องหลัง อ่ะกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอเคอันนี้ก็คือทีมงานนี้ทีมงานทีมงานทีมงาน เย้ อ่ะดูเวทีจากข้างๆไหมทุกคน แบบนี้เอง นี่เลยหุย สุดยอด นี่อ่ะขอบคุณมากนะครับที่ส่งดาวมานะครับคุณคาตาเลียนะครับ ดูสิทุกคนอันนี้ก็คือคนญี่ปุ่นสองคนนี้เป็นคนญี่ปุ่นนะแต่ว่าร้องเพลงไทยอยู่ สุดยอดมากสุดยอดมากชอบชอบชอบ นี่ อ่า โอเค <laughs> กลับมาแล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยวมาเมื่อจะท่องขึ้นเวที อีกอีกนิดนึงก็จะขึ้นเวทีแล้วเดี๋ยว ทองมาเมื่อขึ้นเวทีนี้มามันก็คิดจะจะจัดไลฟ์ต่อเนื่องนะครับผม รอสักครู่นะกำลังรอที่นี่ก่อนดีกว่านะครับแต่ไม่รู้ว่าบัตรจะบัตรจะหมดไหมถ้าหมดหมดแล้วก็หมายความว่าอ่าจบไลฟ์เลยนะทุกคนขอไปด้วยนะครับ นะครับ <laughs> นะครับรอสักครู่นะ แล้วครั้งนี้มาเมื่อนี้จะพูดถึงอะไรดีนะพูดถึงอะไรดีนะแล้วตอนนี้นะครับทุกคนเสียงชัดอยู่ไหม เสียงชัดอยู่ไหมครับ นะครับบอกให้หน่อยได้ไหมครับ นะครับ เมื่อคืนสองถึงกี่โมงเมื่อคืนสองถึงประมาณ ที่ที่สองที่สามนะครับผม นงแค่ประมาณสามสี่ชั่วโมงเอ๊ะนะไม่ไม่ถึงสี่ชั่วโมงเลย น้ำอร่อย ขวดน้ำน่ารักเนาะ นะครับน่าสนุกจังเลยสนุกมากเลยนะจริงๆตอนนี้เสียงชัดไหมอันนี้กูใช้อุปกรณ์มาอยู่ใช้อุปกรณ์มาอยู่ นะครับ โอเคเดี๋ยวเขากำลังจะเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะมามันจะไปขึ้นเลยนะ นะครับผม はい。でも、あい、間があればい、いくですね。はい。了解です。
終わるんですが、この
準備をしときます。
後、皆さん、席はそのままでお願いしますね。この後、にじじゅうごふんから抽選会があります。
นี่
皆さんお待ちかねですね。
抽選会があります。
ทุกคนดูสิ
あの抽選箱にね、もう皆さん抽選券を入れていただいたと思うんですけれども、残念ながら今の時間抽選券を入れ
ไม้ ของเรา ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ ชัดค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ มะม่วงโลมากขอบคุณมากเห็นไหมทุกคนเสื้อเสื้อไทยชุดไทยชุดไทยดูสิ
ということで、この後にじじゅうごふん
ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยมัดมัดถูกต้องหรือเปล่า
ステージで
มัดแบบนี้ถูกต้องไหม
どうぞ皆様
บอกให้หน่อยนะครับผม
お待ちくださいませ。ありがとうございました。
นี่もう行っちゃって大丈夫ですか？はい。はい、平安桜の皆様本当にありがとうございました。よいしょ。今ね、ちょっとあの、タイに向けてね、ライブ配信してるのでね、その様子をちょっと、あえてここで僕を映しながらですね、えっと、引き続きやっていきたいと思います。で、えっと、抽選会がですね、えっと、にじじゅうごふん、にじじゅうごふんですのでね、残りおよそじゅっ